สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ วันนี้พาทัวร์ค่ะ พาทัวร์บริเวณหน้าบ้าน <laughs> พาทัวร์ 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 เปียกหอยที่ พามาเบิ่งเปียกหอยที่เมื่อก่อนกินเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เปียกหอย สังเกตเปียกหอย เยอะมากเนาะจ้ะเนาะ เปียกหอยเด้อจ้า <laughs> ดงหอยพู้นนะ อันใหม่ๆก็จะเป็นสีจั่งซั้น ดงหอยเนาะจ้ะ ดงหอย พาทัวร์บรรยากาศหน้าเกาะจ้า เปลือกหอยเนาะจ้ะ มาเบิ่งเปลือกหอยที่เฮากิน <laughs> นี่จ้ะ เบิ่ง อันนี้ก็อันตัวใหญ่กว่ากัน ก็หอยอันเดียวกันเลยจ้ะ แต่อันตัวใหญ่กว่าเนาะจ้ะ ห่าเทื่อเฮาแกะยาก เฮาก็ทุบ <laughs> หอยเนาะจ้ะ หอย หอยพู้น ตัวใหญ่พู้น เปียกหอยอยู่พู้นก็หลาย พามาทัวร์เปียก มาดูเปียกหอย เปียกหอยที่เฮากินเนาะจ้ะ หลายจ้ะ นี่จ้ะ นะ เปียกหอยแบบนี้ก็เยอะ เยอะอยู่จ้ะนี่ <laughs> เปียกหอย โอ้ จะว่าจักปีเด้นี่ แม่น 3-4 ปีอยู่บ่จ้ะ ที่กินนี่ เปียกหอยนี่ เทิงเก็บไปฝากหมู่นำ คือเป็นกองเลย <laughs> กองไว้เลย แต่ที่จริงอยู่ทางต้นมะพร้าวก็มีอีกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้คือเฮาหามาใหม่ๆก็เปียกใหม่ๆ แต่ก็มีแมลงวันไง อันนี้ก็คือหลายปีแล้ว หลายปีแล้วจะว่ามีกลิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหอยใหญ่อันเดียวกันจ้ะ หอยใหญ่ นี่จะไปเฮ็ดพวงกุญแจ <laughs> พาทัวร์เนาะจ้ะ จะมีขยะเล็กน้อยเนาะจ้ะ ปลิวมา เฮาบ่ทันได้เก็บ ทางเที่ยหลายคือหยังขยะ บรรยากาศหน้าเกาะเนาะจ้ะเนาะ พร้าวของเฮา ดอกไม้ บ้านบุรี จ้ะ บ้านบุรีของเฮาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สวยงาม ดอกไม้หลาย <laughs> ดอกไม้หลายหลาย บ่มีเด็กน้อยเด็ดเนาะ จ้ะ ดอกบานบุรี สวยงามมากเลยค่ะ ดอก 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 หลายจ้ะ ดอกไม้หลายหลาย โดนลงก็หลาย <laughs> แต่เก่าไอเดียสิมาแล่นเด็ดเล่นเนาะจ้ะเนาะ ซุมื้อนี้ไอเดียบ่อยู่แล้ว คิดถึงไอเดียเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นางมักดอกสีชมพูเนาะจ้ะเนาะ แต่ละดอกก็สวยงามเนาะจ้ะ ดอกบานบุรีจ้ะ เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะ แต่ละดอกแต่ละยอดกัน หลายจ้ะ อ้อมต้นเลย อ้อมเหง้าพุ้นนะ ดอกไม้สวยงามนะจ๊ะ ดอกบานบุรีจ้า วันนี้พามาทัวร์อ้อมๆ จ้ะ บรรยากาศ โรสแมรี่เฮาก็ยังอยู่จ้ะ โรสแมรี่ โรสแมรี่ โรสแมรี่นะจ๊ะ อันนี้สองต้นจ้ะ โรสแมรี่สองต้น ใครอยู่รอด <laughs> หม้อนึ่งข้าวเฮา นี่จ้ะ เฮาก็นึ่งข้าวบ้านๆ <laughs> หมู่บ้านก่อนย่างไก่ ฟืนเฮาก็หลายนะจ๊ะ นำต้นไม้หลาย นี่จ้ะ พร้าวเฮาก็มีพอได้กินอยู่จ้ะ พอได้กินอยู่ พร้าว พร้าวหน่วยน้อยแต่หวานเด้อจ้ะ หอมหวาน นี่หอยอันที่ก่อนว่า ตะกี้ก่อนก็กิน ก่อนก็มาถิ่มจ้ะ มีหลายพันธุ์หอยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็หอยอันหนึ่ง หอยอีกอันหนึ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่เปียก <laughs> พากันเอามาแกะใกล้ๆ ใส่กระถิ่มหั่น อันนี้เอามาถิ่มใต้ต้นบักพร้าว <laughs> เปียกหอยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เปียกหอย <laughs> เก็บมา นี่จ้ะ แต่ละเทื่อ อีกต้นหนึ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ที่พากันเอาไปถิ่มอ้อมอยู่นี่แหละจ้ะ เปียกหอยอ้อมต้นบักพร้าวอยู่นี่นะ <laughs> เก็บเบิ่งโลด หลายบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ อีกต้นหนึ่งอีก พากันไปถิ่มไว้อีกต้นหนึ่งอีกนะจ๊ะ นี่จ้ะ เพราะว่าคันเฮาถิ่มบ่เป็นจุดเขาก็สิ นี่จ้ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้กวางก็ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ต้นฝรั่งเฮา ช่วงนี้กำลังเป็นหมากน้อยๆ อยู่จ้ะ บ่ทันได้มีหมากใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ